คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะคะก็ทำให้ประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนไปตามๆกันค่ะทั้งน้ำซัดบ้านพังนาข้าวเสียหายนะคะหรือว่าแม้กระทั่งวัวนมของชาวบ้านเนี่ยก็ลอยไปกับสายน้ำค่ะนายกจึงสั่งการให้กองทัพเนี่ยระดมเครื่องมือช่างกระจายกำลังเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะได้สั่งการให้จัดอากาศยานไร้คนขับบินสำรวจพื้นที่ประสบภัยนะคะเพราะว่าท่านนายกเนี่ยห่วงประชาชนค่ะที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมจากอิทธิพลพายุเตี้ยนหมู่สั่งกองทัพระดมเครื่องมือช่างกระจายกำลังอุทกภัยและสนับสนุนทำหน้าที่ร่วมกับจังหวัดและอำเภอจนกว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยจะคลี่คลายและต่อเนื่องไปถึงการฟื้นฟูนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้โดยเร็วค่ะซึ่งในเรื่องนี้ค่ะพลโทคงชีพตันตราวนิชโฆษกกระทรวงกลาโหมได้กล่าวเพิ่มเติมว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันค่ะทุกเหล่าทัพที่มีที่ตั้งหน่วยทหารและความรับผิดชอบในพื้นที่ ยี่สิบเจ็ด จังหวัดได้กระจายกำลังพลและยานพาหนะเข้าไปช่วยเหลือเร่งด่วนในแต่ละพื้นที่ตั้งแต่การแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่การให้การช่วยเหลือเร่งด่วนพี่น้องประชาชนในการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงการเคลื่อนย้ายเด็กคนชราและผู้ป่วยออกไปยังพื้นที่ปลอดภัยการจัดเรือท้องแบนและอากาศยานเข้าไปช่วยเหลือชีวิตผู้ที่ติดค้างในพื้นที่วิกฤตการจัดกำลังพลและชุดแพทย์เคลื่อนที่เข้าไปช่วยดูแลสุขภาพและแจกจ่ายถุงยังชีพผู้ประสบภัยที่ยังอยู่ในพื้นที่การสนับสนุนรถครัวสนามประกอบอาหารแจกจ่ายผู้ประสบภัยเชื่อว่าเรื่องรถครัวสนามเนี่ยคุณผู้ชมก็คงจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วนะคะโดยขณะเดียวกันค่ะทุกเหล่าทัพได้จัดกำลังพลยานพาหนะเครื่องมือช่างและยุทโธปกรณ์กระจายลงพื้นที่ไปช่วยบรรจุกระสอบทรายทำแนวพนังกั้นน้ำป้องกันพื้นที่การสนับสนุนเรือผลักดันน้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำรวมกับการขุดลอกคูคลองกำจัดสิ่งกีดขวางและเปิดเส้นทางการระบายน้ำนะคะการนำสะพานเครื่องหนุนมั่นติดตั้งเชื่อมต่อเส้นทางที่ถูกตัดขาดการปิดเส้นทางที่ดินโคลนถล่มการตัดกิ่งไม้และขนย้ายซากปรักหักพังกีดขวางเส้นทางการจราจรการจัดยานพาหนะอำนวยความสะดวกประชาชนในการสัญจรรวมทั้งการช่วยทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะและซ่อมแซมบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเสียหายค่ะทั้งนี้ค่ะหากยังมีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนสามารถติดต่อขอรับการสนับสนุนได้ในทุกหน่วยทหารในพื้นที่เลยล่ะค่ะอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะคะทางนายกรัฐมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมให้กำลังใจพร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิซึ่งได้รับผลกระทบน้ำท่วมหนักในรอบหลายปีเลยล่ะค่ะ